สวัสดีครับผมแจ็คนิสสันนะครับวันนี้เราอยู่กันที่นิสสัน ช.Eราวัณนะครับผมกาญจนบุรีนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตโปรโมชั่นต่างๆนะครับผมว่าโปรโมชั่นของตัวรถของนิสสันเดือนพฤศจิกายนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับไปเราไปดูกัน นี่ โอ้โหมาถึงก็เจอเลยนะครับนิสสัน Kicks e-Power นะครับตัวนี้ก็จะเป็นนิสสัน Kicks e-Power นะครับเดี๋ยวจะสอบ จะทำความเข้าใจนิดนึงครับสำหรับทางลูกค้าบางคนยัง สงสัยอยู่นะครับว่าการทำงานของนิสสัน Kicks e-Power เนี่ยเขาทำงานยังไงก็คือตัวนิสสัน Kicks e-Power ครับมันจะวิ่งด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมวิ่งด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าแต่ทำไมยังมีเครื่องยนต์เพราะเอาเครื่องยนต์มาทำการปั่นไฟนะครับผมเลยยังมีเครื่องยนต์เพื่อที่จะไม่ต้องไปหาที่ชาร์จนะครับผมกับแคมเปญสุดพิเศษครับดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.99 เป็นไงดอกเบี้ย 0.99 เร้าใจไหมครับ หรือจะเลือกดาวที่ 19,999 บาทก็ได้นะครับผมนิสสัน Kicks e-Power นะครับ ส่วนนิสสัน Almera นะฮะตอนนี้มีโปรโมชั่นที่แบบว่าเร้าใจสุดๆนะครับผมเร้าใจมากนะครับดอกเบี้ย ฟังให้ดีๆนะครับนิสสัน Almera นะครับดอกเบี้ย ดาว 25% 0% ให้ถึง 4 ปีเลยทีเดียวเชียว ได้ทั้ง2รุ่นนะรุ่นนี้รุ่น EL นะครับผม 589,000 และนี่รุ่นตัวท็อปนะครับ 699,000 บาทนะครับผม 0% ให้กับ นิสสัน Almera 4 ปี นี่ นิสสันนาวาร่านะครับผมตัวนี้เป็นนิสสันนาวาร่า Black Edition นะครับตัวนี้เป็นรุ่น 4 ประตูนะฮะกับแคมเปญนะครับดอกเบี้ย 0% สูงสุดถึง 6 ปีนะครับ 0% ถึง 6 ปีนะครับผมนิสสัน นาวาร่านะครับ 0% 6 ปี ส่วนตัวนี้เป็นรุ่น Cab นะครับเป็น King Cab นะครับผม กับแคมเปญเริ่มต้นดาวที่ 9,999 บาทหรือนะฮะมีโปรแกรมพิเศษนะครับผม เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ 3,699 บาทโอ้โหฟังไม่ผิดครับ 3,699 บาทนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็น Black Edition ตัวแคปนะครับผมโปรโมชั่นดีเร้าใจ และพี่ใหญ่นะครับนิสสันเทอร่านะครับตัวนี้ก็เดือนนี้พิเศษนะครับมาพร้อมกับ 0.99% เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็ได้ 0% ไอ้ 0.99 นะครับนิสสันเทอร่านะครับผม เอาละมีตัวไหนอีก นิสสันคลิกนะครับ 0.99 นิสสันอเมร่านะครับ 0% นะครับผมให้ถึง นี่ตัวนี้จะเป็นนิสสัน คลิก e-power สีน้ำเงินนะฮะเป็นสีน้ำทะเลนี่ เป็นไงบ้างครับเดือนนี้โปรโมชั่น เร้าใจดีไหมฮะ มีทั้ง 0% นะครับดอกเบี้ย 0.99 นะครับหรือจะเลือกผ่อน อยู่ที่ 3,699 บาทกับนิสสัน King Cab นะครับนาวาร่านะครับผมและยังคงมีโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าที่เป็น ข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับผมรับเงินสนับสนุนสูงสุดถึง 10,000 บาทนะครับผม เป็นไงบ้างครับ อ๋อนิสสันเฟิร์สนะครับสำหรับลูกค้าเก่านิสสันเฟิร์สนะครับ ที่มีประวัติของนิสสันนะฮะไฟแนนซ์นิสสันลิสซิ่งนะครับ ได้ส่วนลดดอกเบี้ยสูงสุดถึง 0.20 สตางค์นะครับผมโอ้โหและยังได้แพ็กเกจ safe safe นะฮะขอเป็นตัว Go Package นะครับผมเข้าสู่บริการฟรี 6 ครั้งนะครับผม เป็นไงบ้างครับวันนี้เดี๋ยวมีโปรโมชั่นดีๆนะครับก็นำมาเสนอให้ทางคุณลูกค้านะครับได้ชมกันนะครับเดือนนี้เร้าใจจริงๆเลยและเดี๋ยวเราไปเจอกันที่งาน สัปดาห์ข้ามแม่น้ำแควนะครับผม ก็จะสิ้นปีอีกแล้วนะฮะ ยังไงขอฝากนะครับกับ นิสสัน ช.เอราวัณนะครับผมทุกสาขาเลยนะครับขอบคุณมากครับ 0% 0%